เจอบางแสนไฟดับอีกแล้วนะครับ วันนี้นายจะสู่ในในแม็กบางแสน คือกันคนเอ้า คือคุณนะ มันจะข้ามได้ ขาดแล้ว เจริญ เจริญข้ามไปแล้ว อีเมืองบางแสน เฮ้ยเดี๋ยว คลิปนี้ มีมีระเบิดด้วยเหรอวะ คลิปนี้มีระเบิดด้วยเหรอ เอา คุณต้องการเพิ่มบางแสนไปยังการ โปรดใช่หรือไม่ใช่ ดีกว่า ไม่ ไปมา ภาค โอ้โห โดนปล้น โดนปล้นโอ้โห โดนปล้น เดี๋ยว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 รถมาแล้วฟอร์ซ่าเหรอ หัวเดียวบาง รู้จักคันนี้ดีกว่า รู้จักคันนี้นี่แม่งใครปล้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรวะเครื่องเสียงเหรอ เอาไปด้วยดีกว่า งั้นเราจะสุกเนี่ยไป นี่ไงไอ้โกอยู่นี่ นี่แล้วโก ว้าวรถติดลำโพงมันก็มีนะ กูอยากขับ นี่ โอ้ใช้โทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็สถานมันก็ภาษาไทยนี่ แรงด้วยโอ้โห ไอ้ดีวอแตงดีแม็กแตงเอาเอาบุ้ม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  โอ้ย ไอ้รถบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจออะไรวะ กูเจอบางสายไฟดับด้วย เดี๋ยวนะ หมุนปล่อยมันดับด้วยนะ แหวก นี่เหรอ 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 นี่เลยซิ่ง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 ซิ่ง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  ว้าว เดี๋ยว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 ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นี่เลย เสร็จแล้วที่นี่ห้ามกดย้ำอ่ะแม่งตก แม่งติดเข้ามาก็ได้ ออกกันสามคน ยกดำไปดีกว่า ดูเนี่ย โอเคหมดแล้ว เล่นไปไม่ได้ ไปไม่ได้หน้าเทว หน้าสเทลนี่นะ นี่ เอ๊ะรถเนี่ย เฮ้ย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  ไอ้รถมาแต่งน่ารำคาญ รถมาแต่งน่ารำคาญมั้งเหรอ รถมาแต่งน่ารำคาญมั้งอย่างเนี้ย โอ้โหโคตรสูง เร็วแรงวะ แรงเกิน แรงเกินไป แรงเกินไป โอ้โห เด็กว่าหาพลาด ไปเซฟดีกว่า โอ้ย เขียนแล้วมึงอีกกระบะ เจอกระบะด้วย กูถือมันซื้อได้ ซื้อได้เราก็ต้องซื้อได้ มันก็ต้องซื้อได้ ที จี อาร์ เองชิบหาย ที่เลยได้รู้ไปที่ประตูยกน้ำบ่ กดกันกดกันแล้วก็แสนห้า กดกันแล้วก็แสนห้า อูทึ่ง ซื้อไป โอเคซื้อไปหมดเลย เห็นรถไม่หมดเลยอ่ะ ไอ้สิบประตูยนต์ดำว่ะ น่าจะสิบประตูรถนี้น่าจะสิบประตูยนต์ดำว่ะ รถน่าจะสิบประตูยนต์ดำว่ะ เต็ดมาก โอ้ยน่าเชิด กระบะติดลำโพง กระบะติดลำโพงน่าเชิด เฮ้ยมาได้ไงวะ เนินกูจะหมดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นกูจะหมด มันเปิดได้
สำลีก็ที่อาหมด
ยันใจอ่ะ
สำลีบ้านอยู่บางกรวยส่วนแม่สำรวยอยู่บางกะดี
เอกเลยวะ
สำลีขายเห็ด สำรวยก็ขายสำลี
แม่ง
สำลี
ตายเลยเพลงมาต้องให้มาต้องเห็นกูด้วยว่ะ มาเจ็บมาจากเพลงเกมด้วยว่ะ มามาจากเกม มาจากเพลงเกมช่วยเนี่ย แม่งทำไมมันเยอะไปวะ
ตัดสินใจแล้ว